สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์กราฟกับ KruJeab ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เรามาวางแผนการเทรดไปด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้นะ ถ้าเพื่อนๆเทรดทองอยู่แล้วนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เปิดพอร์ตกับเรานะคะ ทุกการเทรดมี rebate คืนโคตรคุ้มอะนะคะ เริ่มต้นก่อนนะคะ วันนี้นะคะวันพุธมีข่าวที่สำคัญอยู่หลายช่วงเวลานะคะ เพื่อนๆต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทรด เริ่มต้นจาก สองทุ่มครึ่งนะคะ ก็คือ Prelim จี ดี พี Unemployment Claim นะคะ และช่วง สี่ทุ่มจะเป็น Core พี ซี อี Price Index นะคะ เรียกว่าเป็นข่าวสำคัญประจำสัปดาห์เลย เพื่อนๆระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยสำหรับมุมมองทางเทคนิคนะคะ ก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้โซนแนวต้านที่สำคัญคือ สองพันหกร้อยสี่สิบสอง นะคะ ราคาทำ bearish flag นะคะ คือมีการปรับตัวลงและทำเป็นธงนะคะ เพราะฉะนั้นการเทรดแบบ bearish flag ก็คือถ้าราคาเบรกลงมาที่ธงด้านล่างให้ follow sell หรือว่าถ้าใครใจร้อนสามารถ sell ในโซนแนวต้านที่ สองหกสี่สอง ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าราคาเบรก สองหกสี่สอง ขึ้นไปอาจจะต้องพิจารณา cut และถ้าเบรกได้จริงๆ อาจจะต้อง follow buy นั่นเอง ก็คือใช้กลยุทธ์ของการเทรดแบบ break out นั่นเอง ขอให้วันนี้นะคะเป็นวันที่โชคดีมีกำไรกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ